บอยปกรณ์หรือเปล่าที่เราสับ
บอยปกรณ์บอยปกรณ์ครับทำไมฮะ
เพราะหลายคนสงสัยกันอยู่ว่านึกว่านี่คือ
ทำไมเจอทักผิดบ่อยจัง
จริงไอ้ที่ผมลง IG ไปใช่ไหมก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลยครับไม่ได้มีตัวแสดงแทนเลยครับ
จำได้ไหมตอนนั้นเหตุการณ์มันยังไงมวลตรงนั้นอะ
เมื่อคืน ก็คือไม่มีอะไรก็คือผมเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งซูเปอร์มาร์เก็ตมินิมาร์ทอย่างเงี้ยก็แบบมีน้องสองคนที่เขาออกเวรแล้วเขาก็ต่อคิวซื้อของอยู่ ผมก็ แบบประมาณว่าแซวๆเขาบอกว่าออกมาซื้อของเองเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบอุ๊ย เขาก็อุ๊ยตอนแรกผมก็นึกว่าอ๋อเขาแบบคงจะบอกว่าเอาบอยปกรณ์แต่เขาก็แบบซุบซิบกันว่าเฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยเฮ้ย แล้วเขาก็ถามเพื่อนเขาว่าเฮ้ยมึงคนนี้ใครวะคนนี้ใครเฮ้ยคนนี้ใช่เปล่าไม่ใช่หรอเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ หรือน้องเขาอะไรเขาพูดทำนองนี้อะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถามเขาทำนองว่า น้องใครหมายถึงคิดว่าเป็นน้องใครอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังอุ๊ยกันอยู่บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบคนที่อยู่ที่เคาน์เตอร์ เขาก็พูดแทรกขึ้นมาเลยบอกว่านี่เลยบอยปกรณ์เอง บอยปกรณ์ลำไง อันนี้ก็คือหนึ่งดอกซึ่งผมก็ชินแล้วผมก็ยิ้มยิ้มอะผมก็ เสร็จแล้วผมก็คิดว่าโอเคเขาคงรู้แหละว่าเนี่ยคือบอยปกรณ์แต่ว่าพอกลับมาสองคนแรกเนี่ยเขาก็ยังแบบ ไม่คลายความสงสัยเขาก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเป็นคนน้องคนไหนวะน้องคนไหนยังพูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเขาว่าเด็กๆนิดนึงผมก็พอจะรู้แหละว่าเอาพอเด็กปุ๊บเนี่ยโอเคมีเรื่อง
เจน
เจนแก๊ปอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่คิดว่าเนี่ย คือพี่เองเนี่ยพี่คือบอยปกรณ์ทำไมไม่คิดอย่างนั้นอะไรเนี้ย เขาก็บอกว่า ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เป็นน้องคนไหนอะไรอย่างนี้
แล้วเราต้องแสดงตัวตนยังไงให้เขาเชื่อว่าเราคือบอยปกรณ์จริง
ผมก็ปล่อยให้เขาคิดต่อไปครับว่าผมเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเลือกได้เราอยากจะไปทักเขาก่อนไหมแต่ตอนแรกที่เราทักเขาก่อน
ๆถ้ารู้ว่าตอนจบมันเป็นตอนนี้
ไม่เป็นไรผมก็ได้ผมก็ชอบแซวอะไรอย่างเงี้ยผมก็สนุกสนุกอ่ะเอาจริงๆคือผมเริ่มแซวจากที่ว่า
เออ
ผมเห็นอ่ะเขาเป็นใส่ชุดพนักงานแล้วเขามาซื้อของอยู่ผมก็เลยแซวกับเขาว่าอุ้ยเซเว่นซื้อเซเว่นเหรอผมพูดอย่างนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาแบบเห็นผม แล้วเขาก็จำผมผิด
ซึ่งมันไม่ใช่ครั้งแรกแล้วไม่ได้เคลียร์กับพี่ยงหรือยังครับ
ครับ <laughs> ก็มีคนจำผมผิดบ่อยครับผมก็เริ่มชินแล้วแบบไม่ได้ซีเรียสขำๆความจริงแล้วคือไม่ใช่แค่ผมคนเดียว อย่างพัดอย่างเงี้ยก็โดนทักเป็นหน่องตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนกันเลยนะพัดกับน้อง
ใช่ใช่ก็เขาจะโดนทักผิดอะไรอย่างเงี้ยประจำนะ
แสดงว่าเราสุดแค่ Gen Z หรือจุดแค่ถึง Gen 5ไหมหรือว่า Gen
ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าคือตอนถามว่า Gen Z รู้จักผมไหมก็มีคุ้นๆรู้จักผมบ้าง บางคนก็เคยดูละครผมบ้างตอนเขาเด็กๆอะเนาะมีหลายเพราะมีละครหลายเรื่องที่ผมเล่นแล้วเด็กๆดูอะไรเงี้ยก็มีบางหลายคนรู้จักหลายคนอาจจะแบบ เห็นคุ้นๆหน้าหรือหลายคนก็อาจจะแค่ได้ยินแค่ชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องของปกติครับเป็นเรื่องธรรมดาครับ
จะไม่เสียใจ
ไม่เสียใจ <laughs> ผมเข้าใจมากๆครับผมมันเป็นเรื่องของก็เราแบบเนาะเด็กแต่ละวัยก็ไม่
แต่การให้สัมภาษณ์ดูเหนื่อยๆกว่าทุกครั้งไม่สนุกเหมือน
เหมือนกัน
ครั้ง
อะไรนะฮะ
ดูเหนื่อยกว่าทุกครั้งแบบเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยถูกทักผิดบ่อยๆ
ที่โดนอะไรนะ ที่โดนสัมภาษณ์เรื่องอะไรฮะ
ที่ทักผิดถูกทักผิดบ่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อเฉยๆเฉยๆมากๆเวลาผมรู้สึกสนุกด้วยซ้ำบอกว่าเอาแล้วแบบมีคอนเทนต์จ้าอะไรประมาณนี้ใช่ผมเฉยๆจริงๆผมรู้สึกว่า ทักผิดก็เป็นเรื่องปกติอะแต่เขาจำได้ว่านี่คือแบบชื่อปกรณ์อะ
อ่ะแต่เขาจำได้ว่าเราเป็นดาราท่านหนึ่งใช่ไหม
ชื่อบอยชื่อปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย ใช่เขาก็ยังจำได้ใช่ไหมอย่างบางท่านก็จำได้ว่าผมคือพระเอกเก่าอะ เราก็ยังโอเค
สะเทือนใจไหมคำว่าพระเอกเก่า
ก็อยากเห็นหน้าคุณแม่คนนั้นเลย
<laughs> ทำไมอ่ะเขาทักมาพระเอกเก่า
ไม่มันอันนี้มันเป็นเรื่องอีกอันนึงคือ
เห็นอยู่
ใช่ก็คือเป็นเรื่อง <laughs> นี่ต้องมาพูดตอกย้ำตัวเองทำไมเนี่ย ก็คือเป็นเรื่องว่าผม มีคุณแม่เอ้ยมีคนลงรูปผมกับน้องไทยวงบัสใช่ไหมซึ่งเป็นน้องไทยวงบัสสมัยที่แบบยังเป็นเด็กๆแล้วผมมาเจอน้องแล้วน้องก็มาถ่ายกับผมอะไรเงี้ยแล้วก็ประมาณว่าใครสักคนก็จะเป็นคุณแม่หรือใครลงก็ไม่รู้ เสร็จแล้วก็เลยมีน้องๆเป็นแฟนคลับของวงบัสแหละมาคอมเมนต์ถามว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีอีกคนนึงใจดีมาตอบให้บอกว่า
ดาราเก่า
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นแม่เราอ่ะบอกว่าเป็นพระเอกเก่า อะไรอย่างงี้
ทุกวันนี้ยังเป็นพระเอกอยู่นะ
พี่บอยคิดว่าคำนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้มั้ย
โอ้ไม่ได้อะไรเลยแวบแรกก็เลยแบบ แม่น้องคือใครนะอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็อยากรู้จัก
แต่มันไม่ได้เจ็บปวดอะไรเนาะ
โอ้โหดูเจ็บตรงเนี้ย
ก็เฉยๆผม คือมันความจริงแล้วมันน่าเป็นแก๊ปถามว่าทุกวันนี้ผมเป็นพระเอกอยู่ไหมก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าโอเคผมอาจจะแบบอยู่มานานก็อาจจะเป็นใช้คำใช้ที่แบบเขาก็พูดให้เข้าใจง่าย
ตอนนี้แหละ
เออ
อยู่ไอ้เก่า
ก็โอเคไม่ซีเรียส
ๆใช่ครับผม ถ้าเป็นพระเอกก็กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขาเรียกว่าพระเอกแก่หรือพระเอกเก่าไหนจะเจ็บกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย แต่เฉยๆเฉยๆเอาจริงๆผมเฉยๆมากๆเข้าใจทุกอย่างครับเข้าใจ
เป็นมุกเนาะมันเป็นอะไร
เป็นคำถาม
แค่ความจริงแค่คนเขาจำเราได้ก็ดีใจแล้วครับ